สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 Channel นะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะไปไหนอีกเนาะเนี่ยวันนี้เข้าเวรนะครับ เข้าเวร แต่มีภารกิจสำคัญนะครับเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับเซอร์ไพรส์แน่นอน อดใจไม่ไหวนะครับ จะไปไหนอีกครับจ่าเอ็ม ตอนนี้ พักเที่ยงนะครับ พักเที่ยง ได้รับภารกิจด่วนนะครับ ต้องไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ นี่นะครับ จะไปไหนนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ เซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับเซอร์ไพรส์หรือเปล่าไปหาลุงเสือกับลุงบนลุงเสือหรือเปล่านะครับ ที่ วังเยี่ยมนะครับอดใจไม่ไหวจริงๆนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะไปไหนนะครับ ดูบรรยากาศ
มันแปลก
นี่ก็ดูบรรยากาศ ทีมงานอยู่นะครับ
ยางมาแล้วครับยางมาแล้ว
อยู่ที่วังเยี่ยมโอ้เป็นตะมวนครับว่ะ
เป็นต้องขอหน่อยขานี่ ต้องขอหน่อยขา
อะไรอ่ะเออ
เฮ้ยใครเอามาส่งนะโจ้
ใครมาส่ง
ใครเอากับข้าวมาส่งนะ
นี่นะคะพี่ชิด
ไปใช้ครับลุง หิวอยู่บ่
ลุงพลกำลังเดินมานะครับ
นะ
ไม่ใช่เครื่องจักรนะ อันนี้จะเป็นลุงพลค่าโจ้นะครับผม
นั้นฝนกำลังจะตกเลยนะครับ
มาส่งข้าวสวยนะครับผม เข้าแล้วจะมากินสวยกินสวยนะ
โอ้โหเหมือนเลยว่ะวันนี้ตกแล้วนะ
คือถ่าลุงก็ถือว่าได้กินนะครับ
ลุงก็กำลังจะกินข้าวนะครับ ลุง ดูบรรยากาศนะครับที่วังเยี่ยมนะครับเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะวันนี้จะไปทะลุที่วังเยี่ยมหรือเปล่านะครับ ใจเอ็ม รอลุ้นกันนะครับ
ให้ใหญ่ไว้มันไถ ให้ใหญ่ก็ตีวงเล็กว่าก็ตีวงไงก็ให้หน่อยๆจ่อๆมันเลยว่ามันตีมาได้ของมัน
เนี่ยดูช่องจ่าอาร์ตอยู่นะครับ มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเดี๋ยวดูไปนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อดใจไม่ไหวแล้วจ่าเอ็มอดใจไม่ไหว
เพราะว่าเขาปลดล็อกเลยจะมาเรียนล็อก
นี่แน่โฆษณาเข้าด้วย ขออนุญาตกดข้ามโฆษณาจ่าอาร์ตนะครับ นี่แน่
เจ้าล็อกดาวน์ เจ้าโควิด
คุ้นๆหรือเปล่าครับทางเส้นนี้ไปบางเยี่ยมหรือเปล่านะครับรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ก็เบิ่งเหมือนว่าเขาจะติดประกาศต่อ
นี่ครับระหว่างเดินทางนะครับ เรากำลังไปทำภารกิจด่วนสำคัญนะครับ
โอ้เปิดถุงจับตัวครับ เป็นการกดดูดก็ได้ลูก
เดี๋ยวมีเฉลยท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวมีเฉลยท้ายคลิป ว่าเอ็มจะไปไหนนะครับ
กินข้าวแบบบุกเบิก บุกเบิกจริง
ตอนนี้ลุงกำลังจะกินข้าวเที่ยงนะครับ
เวลาชีวิต ลูกทุ่งครับผม
ไปเบิ้งลุงนะหันไปเบิ้งลุง
ไม่ว่าติดตามมาใช่ไหม
ว่าเดี๋ยวสายๆ ป้าจะมา
ตื่นแล้วครับผม กับน้ำ ส่งลุงก่อนนะ
นี่นะครับลุงกำลังใส่ข้าวนะครับ กินกลางทุ่งนาเลยนะครับบรรยากาศคลาสสิกมาก
ขาโจ
คาโจคาโจ
โจนั่งเป่าอยู่นี่ กินข้าวกับแก้ว บ่มีผักเนาะ
เฮ้ยลุงเสือหาไม่เนี่ย
ปกติมันมีผักครับ
ผักในตู้ภาษาเต็มเลย
แต่ว่าแก้วสิต้องมีผักเนาะอันนี้ครับนี่
โอ้เป็นตะมวนเนาะบรรยากาศไหม
ครับ
ไปกันนะไปกันนะ
ใช้อะไรอยู่สีว่องจ่อยๆ
ก็ข้าวเช้านะครับวันนี้
อันนี้เขาเอิ้นเขาสวยเห็นของแก่เลยครับ บอลเขาง่าย
ครับเดี๋ยวผมจะไปอยู่
อดใจไม่ไหวเลยครับดูบรรยากาศนี้ถ้าไม่ติดภารกิจนะครับถ้าไม่ติดภารกิจ
ลุงให้ลุงกินข้าวกัน
เอ็มไปแน่นอนนะครับเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับ
นี่ครับใช่ครับ
ต้องช่วยลูกหลานทำหากิน
ให้ลุงเสือใส่เวลา30 นาทีให้ลุงลงครับก่อน กินนะครับเวลากินแล้วเรียกกัน
นั่งกินปั่นกินกับโจแล้ว
ไก่ทอดเดี๋ยวต้อง
เมียโจว่าไทยอย่างโจโอ้ว่ามาไทยเอากี่โอ้ไอ้ แล้วเงือดไหล
เขามาถ่ายลุงพ้นเลย
มาไทยพุ่นไทยยังไงเนี่ย โอ้อาหารสองลุงเลยครับผม นี่ ไก่ทอด
โอ้ยสิทธิ์มาบัง
นี่นะคะเรามาดูดักพี่ชิดกันนะ
กล้องอีก
เบิ้งกระดาษกันด้วย
ตอนไลฟ์สดก็ FC ก็บอกว่าเจออะไรนะ
เบิ้งดาษเก่งในสีเทา
นี่โฆษณาตัวที่สองนะครับโอ้เขาดีดีครับขออนุญาตข้ามนะครับจ่าอาร์ต ขออนุญาตกล่าวโฆษณา นี่
สีเทา
ไปดูลุงนะครับ มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับจ่าเอ็มจะไปที่วังเยี่ยมไหม
นี่ครับ
รอลุ้นกันนะครับ
ใช่บาทนะครับนี่ครับ
ตอนนี้กำลังขับรถอยู่นะครับจะไปไหนนะครับทางคุ้นๆหรือเปล่านะครับคุ้นไหมครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับไปครับป่า แต่มันเอาของมาส่ง
ฝนตกอีกป่ะเนี่ย วังเยี่ยมฝนตกวะเนาะ ฝนมาแล้วนะครับเนี่ย
ต้องหัดลุด้วยนะ มีการแล่นครับจ่าแล่น
เดี๋ยวมันสิแลนด้วยกันจังหน่อยกัน
จ่าแล่นไปแล้ว
เดี๋ยวเขาครบ8 นาทีกันผมก็สิแลนต่อ โอ้ยผมโมเมนแมวเลยครับผมเลยยกกระดูกให้กันเสือมันนี่แม่ ยกกระดูกไม่กันเนี่ยโอ้ยเงิน
โอ้ฝนตกนะครับ วังเยี่ยมฝนตกหรือเปล่าครับ FC เม้นเข้ามาบอกหน่อยนะครับ
ว่างไหนครับมือแรกเขาสิว่างแผนจังไดครับ
คุ้นไหมครับทางนี้จะไปไหน
ฟังข่าวอุเทศบ่ได้เลยเขาเจ้า
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
บอกเลย ว่า เขาเจ้าหูข้าวแล้วว่าเขาจะถามฟังข่าวอุเทศเนี่ย
โอ้ฝนแรงมากนะครับ
ไปบ้านก่อนอุเทศโอ้ถามฟังข่าวอุเทศพอดีโอ้อันนั้นอะไรนะอุเทศ
อืม
โอ้ถามฟังข่าวอุเทศเรียบร้อยนะครับอันนี้นะครับข้ามฝั่งท่าอุเทนเรียบร้อย โอ้จากวิภามาอุเทน
นี่ครับบรรยากาศระหว่างการเดินทางนะครับ
ถามฟังเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้
เดี๋ยวเฉลยเลยแล้วกันนะครับเฉลยเลยแล้วกัน
อ่า
เอ็มติดเวรนะครับวันนี้
แรกเนี่ยเขาต้องถามครับ
ไม่ได้ไปบ้านลุงนะครับก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อ
อันนี้
สร้างสีสันนะครับขออนุญาตไม่ดราม่านะครับ
ตอนนี้ ฟังข่าวอุเทน
ก็ดูบรรยากาศที่วังเยี่ยมไปนะครับตอนนี้พักเที่ยงนะครับเอ็มจะเดินทางไปซื้อของกับหัวหน้านะครับ
จิตใจทาแล้ว
เดี๋ยวแวะไปรับหัวหน้านะครับ ใกล้ถึงหัวหน้าแล้วนะครับ
ที่หน้าเราก็จะหูข้าว เรามาทาอุเทนนี่
ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ
ฟังว่าทาอุเทน
ก็คิดถึงนะครับคิดถึงลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับก็ดูผ่าน YouTube เอานะครับ คิดถึงติด
โอเคนะครับผมก็
งานติดภารกิจนะครับ
รู้แล้วนะครับว่าเราข้ามฝั่งท่าอุเทน
แต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะครับทางที่จะไป
นักข่าว
เราไปซื้อของนะครับ
เก่งมากนะครับผมเทวดา
ที่อุดรนะครับ
เก่งมากนะ เทวดาก็จะบอกว่าเทวดา เทวดา โอ้ครับผมบอกเทวดาไป
โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
ท่าอุเทนเลยเด้อ
แล้วกับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู รถไถครั้งแรกนะครับผมหลังจาก นะ เราก็จะอยู่